ก้าวล่วงนะ แต่ที่เราพูดถึงที่ผมพูดถึงเนี่ยก็หมายถึงว่า ไอ้คนที่เอาผ้าเหลืองมาห่มแล้วโกนหัว แต่พฤติกรรม นะพฤติกรรมยิ่งกว่าเดรัจฉานนะครับ พฤติกรรมยิ่งกว่าเดรัจฉานเพราะอะไร เพราะเดรัจฉานเนี่ยมันดีกว่าไอ้โล้นตัวนี้ ไอ้โล้นสองสามตัว ไอ้โล้นซ่าสองสามตัวที่อยู่ในแก๊งไอ้เอ๋อเนี่ยนะครับ คือเดรัจฉานเนี่ยมันจะไม่ โกหก ใส่ร้ายป้ายสี เบียดเบียนผู้อื่นนะ ผมก็เลยบอกว่าไอ้ไอ้โล้นแก๊งนี้เนี่ยนะครับที่ไปอยู่กับไอ้เอ๋อเนี่ยมันชั่วยิ่งกว่าเดรัจฉานเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น พอทำชั่ว ออกมาเห่าหอน ออกมาใส่ร้ายโจมตีอิสลาม ผมก็ดำเนินคดีพอผมดำเนินคดีไปไอ้โล้น หัวลูกชิ้นไอ้กอรัมที่ผมเรียกกอรัมเนี่ยถ้าพี่น้องไปดูหนังเรื่อง The Lord of the Ring มันจะมีตัวหนึ่งเรียกกอรัมสมิโก้ คือหน้าตามันคล้ายกันนะ เพราะว่าสมิโก้เนี่ยโดนความชั่วครอบงำ เมื่อก่อนก็เป็นคน นะเป็นอะไรอ่ะ เอ่อ เขาเรียกเขาเรียกอะไรในหนังเขาเรียกอะไรแต่ไม่รู้นะแต่เป็นคนนี่แหละเป็นคนนึงนะ แต่พอโดนความชั่วครอบงำนะก็เลยกลายเป็นตัวประหลาดนะก็เหมือนไอ้พระไอ้คนเนี้ยไอ้ล้วนห่มเหลืองเรียกพระไม่ได้นะเสียเสื่อมเสียสถาบันสงฆ์นะ เรียกว่าไอ้ล้วนห่มเหลืองไอ้ตัวเนี้ยนะซึ่งผมบอกว่าไอ้ล้วนตัวนี้ยังไงก็ตามแต่คุก แล้วยี่ห้อนี้ไม่ใช่ขู่ยี่ห้อที่ชื่อสายันสุขจันทร์ ไม่เคยขู่ใครนอกจากทำจริง เราทำแล้วเนี่ยนะครับ บรรลัยชิบหายมาหลายคนแล้วด้วย ที่ทำชั่วนะคนดีอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวผม แต่ถ้าคนชั่วเนี่ยกลัวตั้งไว้ได้เลย ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสู้กันทางกฎหมาย นะฮะสู้ทุกรูปแบบเหมือนกัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะผมสู้ทุกรูปแบบ ร้องเรียนที่สำนักพุทธก็ทำนะครับ ดำเนินคดีตามกระบวนการกฎหมายก็ทำตอบโต้ชี้แจงสิ่งมั่วซั่วที่ไอ้ล้วนมันสร้างขึ้นมาก็ทำอันไอ้ล้วนตัวนี้เนี่ยนะครับพี่น้องชาวสุราษฎร์โดยเฉพาะพี่น้องพุทธนามสกุลสุขจันทร์เนี่ยอยู่ที่สุราษฎร์เนี่ยจำนวนมากที่เป็นพุทธ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะตระกูลสุขจันทร์ที่อยู่ในสุราษฎร์ช่วยกันสอดส่องดูแล ตระกูลสุขจันทร์ที่เป็นชาวพุทธที่อยู่สุราษฎร์ช่วยกันสอดส่องดูแล มีไอ้ล้วนชั่วตัวหนึ่ง นะ ที่เป็นสังกัดวัดแถวแถวสุราษฎร์ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาเวลา ไปหาเจ้า อาวาสวัดที่สุราษฎร์นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าอาวาสจับสึก ไอ้โล้นชั่วตัวนี้ให้ได้ ว่าพฤติกรรมเนี่ยถือว่าอาบัติปาราชิกแล้ว ว่าพฤติกรรมเนี่ยผิดศีลศีลข้อสี่ นั่นก็คือมุสาวาทาวาท นะครับถือว่าผิดศีลข้อสี่ พอผิดศีลข้อสี่เนี่ยก็ต้องจับสึก นะว่าในโล้นกอรัมถ้าฟังอยู่นะช่วยออกมาไลฟ์สด นะบ่อยๆช่วยออกมาพูดถึงผมบ่อยๆวันนี้ขอฝากแชร์ไปให้ไอ้โล้นหน่อย นะแชร์ไปให้ไอ้โล้นตัวนี้หน่อยนะครับ บอกไอ้โล้นด้วยว่าเตรียมคุกไว้ได้เลย แล้วบอกด้วยว่าคนที่ชื่อสายันสุขจันทร์ไม่เคยขู่ใครนอกจากทำจริง แล้วเหมือนกันถ้าผมทำผมทำสุดๆผมไม่ปล่อย ไอ้คนที่สร้างความเสียหายแก่สังคมประเทศชาติเนี่ยผมไม่ปล่อย นะครับว่า จะรอด